อันนี้จริงๆเป็นคอนเซปต์ของผมชื่อรายการว่า This is what I call love ซึ่งรายการนี้โดยเฉพาะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองแนวคิดที่คนมีเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ความรักพวกนี้ครับ จริงๆอยู่ว่าความสัมพันธ์ของความรักมันมีอยู่หลายรูปแบบมันแบบเพื่อนแบบครอบครัวอะไรอย่างเนี้ย แต่ในที่นี้เราจะมาคุยกันเฉพาะแบบ romantic relationship ซึ่งคิดว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนที่สุดอะมันเป็นอะไรที่ยากที่จะเก่งหรือว่า master ในด้านนั้นอะคนเรา
มันไม่ใช่แค่แฟนมันอาจจะมีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้น อาจจะ
คือมันเป็นอะไรความมันเป็น romantic relationship เป็นอะไรที่แบบ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่แบบเพศไหนก็รู้สึกได้ในทุกความรู้สึกของความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกความสุขความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังความกลัวความคาดหวังอะไรพวกนี้ คือไม่ว่าจะเป็นใครก็มีโอกาสที่จะรู้สึกแบบนี้ได้
ใช่
แล้วก็ นั่นแหละครับมัน
มันมีทุกอารมณ์
ใช่ใช่มัน
ไม่ได้มีแค่ว่า happy อย่างเดียว